กองกันให้เต็มโต๊ะกองกันให้เต็มโต๊ะ หมด พิษโควิดหมดแล้วเราก็ต้องไปตกปลาตกหมึกกันนะจ๊ะตกกระพงก็ได้ช่วงนี้ บุฟเฟ่เยอะมาก ไปช่วยตกกระพงช่วยชาติกันดีกว่า เก๋าช่วยชาติหมึกช่วยชาตินะคะ accessory ที่มารอบนี้นะคะเยอะเราก็เลยกะขอ run ทีละอย่างเลยแล้วกันเอาคลิปเดียว จบเลยแล้วกันเนอะเพราะว่าวันนี้มีเวลาปกติไม่มีเวลาปกติแอดมินไม่ครบนี่ตามมาให้แล้วนะกับ จุ้ง จุ้งเฮ้ตัวนี้ขาดของขาดนานมากนะคะขาดของทีก็แทบขาดใจตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ สีสีเหมือนเดิมจุ้งยางจุ้งยางนะคะตัวเล็กอย่างที่ราคาเดิมเลยนะคะ ขนาดเจ็ดเซนนะคะ สิบสองกรัมมีสี่สีให้เลือกกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะตามเบอร์เลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะงานดีเหมือนเดิมตัวละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะส่วนจุ้งใหญ่จุ้งใหญ่นะคะ ขนาดสิบเซนนะคะน้ำหนักสิบแปดกรัมราคาเดิมนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตัวจุ้งใหญ่ก็ตามเบอร์เลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะสีตามนี้ครั้งที่แล้วใครพลาดไปเนี่ยจะบอกว่าพลาดแล้วรอนานมากๆมากๆนะคะหนูบอกเลย สีสีเนี่ยเคยทำรีวิวไปแล้วแต่ว่ามันมีสีใหม่มานี่ มันคือ สีกุ้งกุลาดำนี่แหละค่ะแต่ว่าเขาจะมีขีดขาว อ่ะแต่หนูลองทำให้ดูเนาะว่าทำไมคนก็ถึงต้องใช้กัน งานกระพงบุฟเฟ่งานเก๋าชายฝั่งงานปลาช่อนปลาช่อนก็กินนะเมื่อก่อนอ่ะเขาขายเฉพาะกุ้งยางอย่างเดียวไม่รวมหัวจิก ใช่ไหมเฉพาะกุ้งอย่างเดียวก็ตัวเป็นร้อยแล้วแต่เนี่ยเขาใส่หัวจิกมาให้เลยของ วี แบส แล้วเนื้อกุ้งกับตาเบ็ดเนี่ยดีมากอย่างที่บอกครั้งที่แล้วเนี่ยคือ งอได้งองอได้นิดหน่อยแต่ไม่หักไม่อ่อนไม่ย้วยนะคะอันนี้คือข้อดีของตะเบ็ดหัวจิกดีๆนะแข็งปึกเลยก็ไม่ดีเพราะว่าก้านเบ็ดมันจะหนามันจะเข้าทะลุไม่ได้นะคะอันเนี้ยเขาออกแบบมาเพื่องานกระพงปลาเก๋า ปลาช่อนนะคะไซส์นี้เน้นปลาช่อนได้ด้วยนะคะ ตรงช่วงนี้อย่างที่หนูบอกนะคะก็ยังเป็นเหมือนเดิมคือเอ่อแผ่น เอ บี เอส นะคะมันจะเป็นใยเยื่อ เยื่อใหญ่เราจะมีเยื่อใยต่อกันไปตลอดนะคะ โอกาสขาดน้อยแต่ความพลิ้วสูงมากดูดิ พี่คะ แล้วหัวจิ๊กเขาออกแบบมาเพื่อเหยื่อของเขาโดยเฉพาะนะคะหัวจิ๊กจะเป็นแบบลักษณะ คล้ายๆ rubber jig
ตั้ง อ่า
นะคะคล้ายๆ rubber jig คือจะทิ้งหัวลงแล้วเบ็ดจะตั้งขึ้นนี่ลักษณะเวลาลงน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาลงน้ำเนี่ยหางเขาก็จะพิ้วนะคะ หนูแนะนำเลยนะ คนไปตกกระพงปลาช่อนเนี่ยกระพงปลาช่อนเนี่ยมันคงไม่พ้นสองสีนี้นี่สามสีเนี้ยควรต้องมีอยู่แล้วนะคะถ้าจริงๆอ่ะมันขายดีทั้งสี่สีแหละแต่ที่หนูใช้นะหนูแนะนำให้ติดไปสองสีถ้ายังไม่แน่ใจให้ติดไปสองสีคือสีสว่างเนี่ยไม่แดงก็เขียวสักตัวหนึ่งแล้วก็สีกุ้งกุลาดำจะขีดขาวขีดดำก็ได้นะคะไม่ต่างกันมากนะราคาเดียวกันนะตัวละร้อยสิบบาทอ่ามาดูตัวใหญ่กัน ตัวใหญ่นี่คงไม่พ้นสำหรับสายปลาเก๋ากระพงบุฟเฟ่ไซส์ใหญ่ นะอยากจะตีหวดหวดคัน weight สิบยี่สิบสิบสองยี่ห้าอย่างเงี้ยสิบสองสามสิบอย่างเงี้ยอยากตีหวดหวดเล่นตัวนี้ได้นะคะน้ำหนักเขาอยู่ที่สิบแปดกรัมนะความยาวสิบเซนอ่าตัวนี้เราแกะสีแดงดีกว่า จริงๆงานปลาเก๋าอ่ะสีสีสีสันสดๆเนี่ยโดนเยอะ แต่ถ้าเป็นงานกระพงบุฟเฟ่แนะนำให้สองสีนี้ค่ะ เพราะว่ามันโดนเยอะ กระพงบุฟเฟ่เนี่ยเวลาคนตกเยอะๆตกพร้อมๆกันเนี่ยปลามันจะเริ่มเข็ดเบ็ดมันก็เลยจะหาพวกสีที่มันเป็นของแท้นะคะของแท้ก็คือกุ้งเหยื่อนั่นแหละง่ายๆแต่ถ้าเกิดงานกับงานปลาเก๋า เนี่ยมันจะชอบสีสดๆดูความเด้งของเขา นะคะโอกาสขาดหนูว่าน้อยแต่ถ้าแลกกันระหว่างได้ปลาเก๋าสักแปดตัว เหยื่อขาดหนูก็ยอมนะถ้าปลาถ้าได้ปลาให้ปลาเขากินเนี่ยเวลาเราไป action ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเวลาเขาลงเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ action มันก็จะลงแบบหางเขาก็จะพิ้วเวลาคนใช้ก็คือยก ยืนยกค่ะยกยกยกแล้วลอยปล่อยเคาะอย่างเงี้ยเคาะก็ได้เคาะยกเคาะยกก็ได้นะคะหรือกอนิดนึงแล้วปล่อยให้ตก พอเราเคาะเนี่ย ขี้เลนมันจะขึ้นอ่าพอขี้เลนมันขึ้นเนี่ยปลาเขาก็จะสัญชาตญาณอ่ะมันก็จะเหมือนเหยื่อแท้นะคะอ่ะตัวใหญ่เนี่ยได้มาไม่เยอะนะคะหนูบอกเลยว่าตัวใหญ่เนี่ยงวดเนี้ย แย่งกันแน่นอนนะคะได้มาไม่เยอะนะตัวละร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทต่อครั้งโอนก่อนส่งเท่านั้นนะคะแต่อย่าพึ่งเพราะเรายังมี accessory และอื่นๆนะวันนี้เรามาคลิปเดียวกันเลยแล้วกันเดี๋ยวรายละเอียดหนูจะลงที่ด้านล่างอีกทีนึงเป็นรายการให้เลยพร้อมราคาทุกอย่างใครชอบอะไรตัวไหนแคปพิมพ์มาได้เลยนะคะว่าสั่งรายการนี้รายการนี้กี่ตัวกี่ตัวนะน้องแอดมินเขาจะได้ตอบแล้วก็รวมค่าส่งทีเดียวห้าสิบบาทอ่า ไม่ต้องไปซื้อต้องไปซื้อ
ฮะเอาหมดนี่ก็ห้าสิบบาทเหรอ
เอาห้าสิบบาทจะสั่งหมดเนี่ยกองเนี่ยหมดนี่เลยก็ได้ห้าสิบบาทคิดกันง่ายๆ อ่ะถัดจากเหยื่อเหยื่อไปแล้วมันก็ต้องมี accessory ที่มือกระพงต้องมีนะคะกับครีมสแตนเลสเหมือนที่เคยขายแต่ตัวเนี้ยมันได้สีใหม่มาคือสีดำ พร้อมซอง พร้อมซอง ตัดได้พางได้
อืม ครบเลยอันเดียวพอ
ครบเลย หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ฮะ โอ้โหถูกชิบเป่ง
ให้ราคาโปรเดิมนะคะครีมพร้อมซองหนึ่งร้อยสี่สิบบาท อันนี้คือเอาไปทั้งเซตนะ ลูกค้าไม่ต้องถามมานะว่าพี่ผมจะซื้อครีมเพื่อเออซื้อครีมแล้วจะได้ซองไหมเอาไปเลยจ้าแม่ค้าไม่เก็บไว้นะคะ เอาไว้เหน็บเอว เหน็บกางเกงได้เลยใช่
เข็มขัดได้เลย
แล้วมันขนาดมันเล็กไงกระทัดรัดล็อกได้นะคะ ตัดสาย พี อี ได้ ปลดปลาได้เวลาเข้าช่วงเนี้ย แล้วเราเอาครีมเนี่ยงัดนะคะ งัดช่วงก้านเบ็ด save เราและ save ปลานะคะ อันนี้คือจำเป็นนะ save เราและ save ปลานะคะ สาย ตัดสาย พี อี ได้ไหมได้นะคะ นี่ เขาจะมีช่องตัดอยู่ตรงนี้ เนี่ย ตัดได้ คม คมอยู่ นะคะ แล้วตรงนี้ก็เอาไว้เปลี่ยน เหยื่อได้ ไอ้ split ring กลมๆมาค่ะ เราตรงนี้มาเปลี่ยนนะคะ อย่าไปใช้ครีมก่อสร้างที่หนูพยายามหาครีมราคาประหยัดมาให้ลูกค้าเนี่ยเป็นครีมตกปลาโดยเฉพาะเนี่ย เพราะว่าไม่อยากให้ไปซื้อครีมก่อสร้าง ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับการใช้งาน มันไม่มีตรงนี้เอาไว้ ล็อกปลา เวลาคุณยกปลาหรือเวลาคุณจะเปลี่ยน split ring เนี่ย คุณก็ต้องมาหาซื้อครีมตกปลาอยู่ดี เพราะฉะนั้นน่ะ ซื้ออันนี้ไปเลยหนึ่งร้อยสี่สิบบาท พร้อมซอง
ถูกกว่าครีมก่อสร้างอีกบอกตรง
ถูกครีมก่อสร้างครีมก่อสร้างนี่อันหนึ่งก็ร้อยหนึ่งแล้ว ครีมตาแรดอะเมื่อก่อนแปดสิบห้าบาทไม่มีซองด้วยอะมาต่อกันยาวๆกับตัวนี้ก็ตามมาให้แล้วนะ กับชุดห่วงคล้องเขาเรียกอะไรนะ
ของปากปลา
ห่วงคล้องปากปลาเอาไว้เวลาเราตกบุฟเฟ่อะแล้วเราก็คล้องปลากระพงคล้องอะไรเงี้ยร้อยเหงือกนะคะ แล้วก็มีลูกลอยมาให้ด้วยนะ
แถมลูกลอยมาให้
แถมลูกลอยทำไมต้องมีลูกลอย เพราะถ้าคุณไม่มีลูกลอยปลาจะจมน้ำตาย เอ้า เคยได้ยินไหมคนตกปลาเนี่ย ตกจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราใส่กระชังเนี่ย บางคนใส่กระชังไม่ได้ทำไมรู้ไหมใส่กระชังอ่ะมันเป็นเชือก แล้วปลามันก็กัดกระชัง หายไป ตกปลาแต่ตอนตอนเย็นกลับบ้านแต่ดึงขึ้นมา แววเหลืออยู่ตัวเล็กๆไอตัวใหญ่หายไปแล้วหนีไปหมดแล้วนะ ชุดนี้นะคะ เอาไปครบเซตนะหมดนี่นะคะร้อยแปดสิบบาทนะคะ เออร้อยแปดสิบบาทชุดคล้องปากปลานะคะ มีสแตนเลสคล้องให้ห้าอัน แล้วข้อสำคัญของอันนี้ อ่ะเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้หลายคนถามว่าพี่ดัดเองก็ได้ ดัดเองก็ได้นะ แต่ดัดเองไม่มีระบบนี้นะ ระบบ spring system เนี่ย ออกแบบโดยคนไทยเพื่อคนไทยนะคะ เมื่อก่อนนะเขาใช้อะไรกันรู้ไหมใช้ลวดอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ดัดแล้วก็มาคล้องกับตัวนี้ เวลาปลามันดิ้นนะคะ ตรงเนี้ย
มันมีสิทธิ์หลุดได้เลยนะ
มันรับทั้งหมดอะแปดรับกระชากน้ำหนักได้เจ็ดแปดจุด แต่ถ้าเกิดมันเป็นคล้องแบบล็อกแบบรุ่นเก่าใช่ไหมมันก็จะล็อกแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาปลามันดิ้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 นอ่ะคิดดูนะ ดิ้นแล้วมันระเบิดตึ๊บเนี่ยออกแล้ว ก็หนีแล้วใช่ไหมห่วงหนึ่งอะส่วนใหญ่เขาจะคล้องประมาณ สองสามตัว ถ้าปลาใหญ่ก็ตัวหนึ่งต่อหนึ่งห่วง หนูว่าไปบุฟเฟ่งานหนึ่งติดไปสักสองสองห่วงกลับบ้านเอ่อสองสองชุดกลับบ้านสิบตัว ก็คุ้มแล้วมั้ง ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ต่อชุดนะ มีห้าห่วงนะ เป็นสแตนเลสอย่างดี แล้วก็มีตัวร้อยกับตัวนี้ให้นะคะ ปักให้ แล้วก็มีตัวลูกโฟมนะ เมื่อก่อนมันเป็นโฟมใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเป็นพลาสติกอย่างดีเบา
อ่าไม่ต้องกลัวแตก
นะ ไม่ต้องกลัวแตก ไม่ต้องกลัวร้าว แล้วก็ให้อหนวดกุ้งมาเอาไว้ล็อกกับอันนี้ให้มันลอยน้ำนะคะ
อ่า
ต้องลอยน้ำให้หน่อยปลาเขามันจะว่ายได้นิดนึง มันจะไม่ตาย ไม่จมน้ำตายนะคะ อันนี้สำคัญนะ อ่ะ อันนี้ครบชุดนะคะ มาใกล้ๆเลย ครบชุดนะคะร้อยแปดสิบบาทนะคะ สั่งซื้อเนี่ยพิมพ์มาเลยนะคะ ชุดคล้องปากปลาชุดหนึ่ง อ่าครีม สีดำหนึ่งอัน กุ้งกี่ตัว อุปกรณ์อย่างอื่นอยากได้อะไรสั่งมาได้เลยนะคะ อันนี้ร้อยอ่าตามราคาเดี๋ยวหนูลงให้อีกทีหนึ่งอันนี้ร้อยสิบตัวละร้อยสิบนะคะ ตัวใหญ่ตัวละร้อยยี่สิบครีมร้อยสี่สิบชุดคล้องปากปลาร้อยแปดสิบนะคะ และ item สำหรับสายหมึกนะคะ จริงๆควรพูดโยก่อนแต่มานี้แหละไหนๆก็ไหนๆแล้วร้อยยี่สิบบาทนะคะ กระเป๋าเก็บโย นี่ตามมาให้แล้วหลังจากที่รอกันมานาน บางคนน่ะ นอกจากจะเก็บโยบางคนเขาก็เอาไปเก็บพวกเหยื่อ popper หรือเหยื่อ handmade ที่มันเป็นทรงยาว ก็คือเกี่ยวตะเบ็ดกับเม็ดไอตรงแผ่นโฟมนี้ได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีกันให้ พร้อมกับที่ห้อย พอเวลาเราติดเสร็จเนี่ย เราก็ล็อกเลย เราก็เก็บกระเป๋าได้มันใส่โยได้ประมาณห้าหกตัวมันอยู่ที่ความยาวโยเราอะค่ะ แล้วเราก็ห้อยไปกับ กางเกง เวลาไปตกปลาเนี่ย
อ่า
ถ้าไปตกหมึกติดสองอันนี้ไป แล้วก็โยข้างในพร้อมมาคันกับรอก คุณก็ได้ไปตกหมึกแล้ว ถ้าไปตกปลาคุณก็ติดอันนี้ไปนะคะ เนี่ยเซตนี้นะครีมตัวนี้นะ ตัวคล้องปากปลาแล้วก็พวกเหยื่อทั้งหลายแหล่เนี่ย คุณก็ได้ไปตกปลาสบายใจ ตกหมึกสบายใจนะคะ อันนี้นะคะ ใบละร้อยยี่สิบบาทนะคะ ใบละร้อยยี่สิบบาท เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะกระเป๋าเก็บโยดีกว่า
กระเป๋าไซโย เออ
คือเรียกกันหลายชื่อเหลือเกิน แต่บางคนเขาก็ไป adapt เพิ่มนะ คือไปหาซื้อโฟมดำเนี้ยมาติด
อืม
มาติดเพิ่ม
แล้วก็
แล้วเขาเอาไปเกี่ยวเหยื่อ ยู แอล กัน
ใช่เก็บก็ดีเก็บเหยื่อปลั๊กได้นะไม่ได้จำกัดนะครับ
เออ เวลาเราจะใช้อะเราก็แค่แกะออกมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกทีหนึ่ง มาที่กล่องกันเลย กล่องเก็บโยสำหรับเหยื่อโยตัวใหญ่นะคะ อันนี้ก็ตามหากันเยอะนะ หรือจะเก็บพวกเหยื่อ popper เหยื่อปลอมทุกอย่างได้ ข้อดีของเขาคือแบบนี้ อันเนี้ยแม่ค้าชอบเองนะคะ คือเวลา มันมีร่องของมันอยู่ เวลาเราเอาเหยื่อเนี่ยเราก็เอาเหยื่อวางไปเลยเป็นตัวตัว
อ่า เวลาหยิบมันจะได้สะดวก
โชว์หลังใช่เวลาหยิบจะได้สะดวกก็ดึงขึ้นมาเลยพอจะเก็บก็เก็บมันลงไปไม่ต้องมานั่งใส่ตัวครอบตะเบ็ดเหมือนเมื่อก่อน พอคุณมาใส่ตัวครอบตะเบ็ดใช่ไหมเวลาเก็บก็ต้องมานั่งเก็บอ่ะง่ายๆมีสองด้าน ก็เก็บเหยื่อได้ด้านละหกตัวค่ะก็กล่องนึงก็ประมาณสิบสองตัวแต่ถ้าเกิดกล่องคุณเล็กเออเหยื่อคุณเล็กเนี่ยคุณก็สามารถเก็บสองตัวในหนึ่งช่องได้นะ
อ่า ช่องละสองตัวได้อยู่นะ
ช่องละสองตัวสามตัวได้อยู่นะคะ นี่ แข็งแรงอยู่ใบละร้อยห้าสิบตัวล็อกหลุด นี่ตัวล็อกเขามีเดือยอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องห่วงแหมกดกลับเข้าไปแค่นั้นเองนี่
อ่า
นะคะไม่ต้องตกใจนะคะตัวล็อกหลุด นะใบละร้อยห้าสิบบาทนะคะขนาดก็ตัวนี้หนูไม่ได้วัดไว้ให้ก็เอาไปเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใหญ่อยู่ แล้วมันเป็นกล่องใสอะค่ะสองด้านเวลาเรามองเราก็จะได้เห็นเลยว่าเราใส่เหยื่ออะไรไว้บ้างด้านไหนด้านหนึ่งอาจจะเก็บเป็นเหยื่อมีนาวด้านหนึ่งอาจจะเก็บเป็นเหยื่อ popper นะคะแค่นั้นเองง่ายๆนะคะอันนี้ไซส์เขาก็จะออกแบบมารองรับเหยื่อปลอม ของเราอยู่แล้วแหละ ร้อยเจ็ดสิบเซนคูณสี่สิบเอ่อร้อยเจ็ดสิบคูณสี่สิบสองมิลนะคะเดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ให้ที่ด้านล่างอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าไม่ค่อยหนูก็เป็นคนไม่ค่อยวัดอะไรเป๊ะๆอะนะกะเอา
แต่อันนี้ก็ใส่กับพวกกระเป๋าเป้กระเป๋าสะพายข้างได้นะครับ
ใช่ใช่
เพราะเขาออกแบบมาให้ใส่กระเป๋าสะพายข้างได้
บางคน จะไปเดินตีเหยื่อก็เหน็บหลังพอจะใช้ก็ดึงขึ้นมานะมันก็ง่ายสำหรับคนที่มีเหยื่อไซส์ใหญ่ถึงไซส์เอ่อไซส์เขาเรียกอะไรไซส์กลางขึ้นมาแต่ถ้าบางคนเขามีแบบเหยื่อ
สบายๆ ใช่
ยู แอล พวกเหยื่อเล็กๆเขาก็จะชอบแบบนี้
อ่ะเหยื่อไซส์เล็กก็ใส่แบบนี้
มันก็เบาดีนะหาแผ่นโฟมดำมาใส่เพิ่มก็ได้แล้วเกี่ยวเอา
อ่า
เออ ไม่ต้องไปซื้อ ญี่ปุ่นจ๋าก็จะแพงนะใบละห้าร้อยกว่าบาท
ความจริง modify เองก็ได้ครับของนิดๆหน่อย
โมเองดี ไอ วายเอง อันนี้บอกราคาไปแล้วเนาะใบละร้อยห้าสิบนะคะกล่องเก็บโย
ๆอ่ะ
อันนี้กล่องเก็บโยร้อยห้าสิบกระเป๋าเก็บโยร้อยยี่สิบนะโอเคเดี๋ยวลงรายละเอียดราคาให้อีกทีหนึ่ง
ยี่สิบ
วันนี้เราก็จะมากันยาวๆนะคะอ้าวหนูแถมตัวนี้มาให้ด้วยกับถามกันมาเยอะโยเจแปนมีเสียงตัวละสองร้อยยี่สิบมาหรือยังมันหมดไปแล้วสิเอาตัวใหม่มาให้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะลองแล้วก็จับดีหมึกจับดีเพราะอะไรรู้ไหมมันมีกิ๊กเสียงค่ะ บางคนจะซื้อยามา ตัวละสองร้อยเก้าสิบ มันก็จะ ไงอะ ลำบากใจหน่อยบางทีเป็นมือใหม่อะเหมือนหนูช่วงใหม่ๆอะจะไปซื้อแบบสองร้อยห้าสิบสักสามตัวเกือบพัน ตีไปติด
ติดหินขาดสักสองตัว
น้ำตาจีไหลห้าร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะห้าร้อยแล้ว อ่ามาดูตัวนี้ ให้ทายก่อนว่าราคาเท่าไหร่มีกิ๊กเสียงด้วย มาใกล้ๆเลยมาดูงานหน่อยงานโอเคนะคะเขาเรียกโยเสื้อนะคะมันคือโยปากกาแบบ จมนะคะจริงๆอ่ะมันคือโยลอยแต่เขาติดตะกั่วมาก็คือบ้านเราอ่ะมันหมึกมันไม่จับโยลอยเรามันจับโยจมนะคะเดี๋ยวจะมาพูดอีกนิดนึงว่ามันต่างกันยังไง อ้าวเสียงจริงจังจริงจัง จึ๊บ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 
นะ
ขายตัวละร้อยแล้วกัน
แมว
<laughs> ล้อเล่นแหม เปิดไปขนาดนี้แล้วว่าจัดโปรโควิดนะคะสีที่หนึ่งนะคะสีส้มเออไม่ใช่สีชมพูโหแม่ค้าแม่งตั้งตาบอดสีจริงๆอะสีชมพูนะคะชมพูลายเสือนี่ใช้ดีสำหรับวันที่น้ำมันขุ่น
จัดโปรหน่อยจัดโปรหน่อย
ให้หาสีแป๊ดๆนะคะ จริงๆปลาหมึกมันไม่ได้จับแต่สีส้มนะคะพี่แต่ว่าสีส้มเนี่ยมันเป็นสีที่เห็นชัดเห็นไกลเห็นแบบระยะไกลที่สุดนะคะปลาหมึกเขาก็ไม่ได้เห็นเหมือนเราหรอกคือไม่ได้เห็นเป็นแบบส้มก็ส้มอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเห็นเป็นสามแบบเขาเรียกอะไรนะสีที่มัน drop ลงมา
เห็นลางๆ
คล้ายๆกึ่งอ่าคล้ายๆกึ่งขาวดำนิดนึงไม่ได้ไม่ได้เป๊ะเหมือนบ้านเราเหมือนตาสายคนเอ่อสายตาของเราของคนที่แบบเป็นแบบ
คน เป็นส
หูทะลุขึ้นีมา
ชัดเจน
อันนี้สีที่สองนะคะ โหไดอะแกรมมันเนียนมากก็ใช้ดีนะคะ ก้านเบ็ดก็โอเคไม่ขยับ นะคะขนาดเดียวนะคะ สองจุดห้า นะคะเบอร์เดียวก็คือมันเป็นเบอร์ที่โยหมึกบ้านเราอะนะ
เป็นเบอร์ใช้งาน
ง่ายๆใช่เป็นเบอร์ใช้งานนะคะนี่ สำหรับหนูหนูว่าในราคาตัวละ
ไอ้ให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น
ตัวละ แบงค์ร้อยมีทอน อ้าวอันนี้ส้มนะคะหลังส้มอันนี้ก็เป็นสียอดนิยมนะคะส้มลายเสือ ยิกเสียงฟึบ ฟึบฟึบ action ก็จะเหมือนโย Japan นะคะเวลาลงเนี่ยมันก็จะเอาหัวลง พอคนตกหมึกอ่ะเขาจะรู้อ่ะเขาจะมี action โศกจึ๊บ
อ่า
จึ๊บอย่างเงี้ยพอเราจึ๊บปุ๊บปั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 ๊บ หรือบางคนก็จะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะคะปลาหมึกเนี่ยมันมาจากด้านหลังพี่พอเวลามันได้มันเห็นอย่างเงี้ยแวบๆมันจะมาเลยพุ่งมาเลยนะคะแล้วเขาจะจับช่วงหัวตัวแล้วลากลงไปแล้วก็มาติดกับตรงนี้เออ
ลูด ใช่
มันไม่ได้กินเหยื่อนะคะพี่ต้องเข้าใจก่อนปลาหมึกมันไม่ได้มีปากใหญ่เหมือนปลานะมันไม่ได้กัดเหยื่อเพราะฉะนั้นเขาออกแบบมาแล้วไอ้ตรงเนี้ยเขาเอาไว้ติดหนวดมัน
ใช่
<laughs> บางคนตกปลาใหม่ๆตกหมึกใหม่ๆตกใจ
ห้ามวัดแรงนะอันนี้ต้องย้ำเลยนะครับ
เออไม่ต้องวัดแรง อุ้ยบางคนวัดเหมือนปลาเลยชุบ
ชุบ ได้แต่หนวด
เหนือดหนวดกระดุดกระกระจุยตามมาเลยนะคะ วัดเบาๆก้านอ่ะมันคมอยู่แล้วติดนอกจากว่าพี่จะตกทะเลแล้วไม่ล้างเลยก้านมันก็อาจจะเป็นสนิมหน่อย
อ่า อ่ามันก็จะทู่หน่อย
มันก็จะทู่หน่อยเราควรล้างนะคะคนตกพวกนี้ต้องดูแลรักษาเหยื่อหน่อยก็ล้างน้ำเปล่าให้หมดพวกนี้หนูก็ล้างน้ำเปล่านะเวลาก่อนเก็บต่อให้มันเป็นสแตนเลสหนูก็ล้างนะคะพี่เพราะ อะไรก็ไม่แน่นอนเนอะทะเลนี่เป็นอะไรที่แบบ ไปแล้วหลงรักนะคะอ้าวนี่สีที่สามนะคะสีส้มไทเกอร์ โอ้ สวยทุกตัวเลยอะ
แต่สีเนี้ยรับรองนึกว่าของตัวละสามร้อยห้าสิบอ่ะบอกเลย
ว่าเหยื่อใช่ ว่าเหยื่อก่อน สีอย่างนี้มันมีสิทธิ์นะไม่ใช่ไม่เป็นไร อ่ะที่ว่าเหยื่อนี่ไม่ใช่อะไรนะเวลาคนเห็นนี่อย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะเขาจะดูว่ามันเรืองแสงหรือเปล่าเรืองตรงไหนบ้างแต่อันนี้มันก็ถือว่าเป็นสีสะท้อนแสงนะคะไม่เรืองแสงนะเป็นเป็นสีสะท้อนแสงก็เห็นชัดในระยะไกลเพราะว่าขนาดแค่ดึงขึ้นมาเนี่ย
เออ สีมันยังขนาดนี้นะ
สีมันยังขนาดนี้นะคะก็เหมาะสำหรับวันที่
ฟ้าปิดปิด
ปิด
อ่า
ฟ้าปิดเนี่ยคือโยมันไม่ได้ตกได้แต่ตอนกลางคืนนะพี่โยหมึกอ่ะเขาตกกันตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วเช้าก็ได้นะ อ่าแล้วก็ดูน้ำขึ้นน้ำลงเอานะคะตกหมึกจริงๆอ่ะมันต้องดูน้ำตกปลาทะเลมันต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงนะคะถ้าเกิด เขาเรียกอะไร จังหวะน้ำลงอ่ะมันไม่มีปลาเข้าแล้วปลาที่มันค้างอยู่อ่ะตัวมันไม่ใหญ่ เกิดแต่ถ้าเกิดมันมีตัวใหญ่ค้างอยู่เราก็มีโอกาสที่จะได้นะคะคนตกตกปลาทะเลเนี่ยเขาดูน้ำขึ้นน้ำลงนะคะมันไม่ได้ไปฟิกว่า
อ่า ไม่ได้ดูเวลานะ
เออไม่ได้ดูเวลานะดูน้ำขึ้นน้ำลง
อ่า
แล้วถ้าถามหนูว่าพี่น้ำขึ้นน้ำเราก็ดูไอเนี่ยใน Google เลย
กรมอุตุวิทยาเอ้ยกรมกรมประมงเอ้ยกรมอะไรวะจำไม่ได้แล้ว
เออกรมอุตุ เออกรม ในอินเทอร์เน็ตอะ
ตารางน้ำอะครับ
search ตารางน้ำใช่ดูช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะคะไม่ต้องไปนั่งเฝ้า
อ่า ไม่ต้องไปนั่งรอที่ทะเลนะโอ้ยน้ำกำลังจะขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
บางทีน้ำตายไปถึงน้ำตายคือนิ่งสนิทลมไม่มีเนี่ยอันนั้นไม่ดีนะพี่อะไรก็ไม่มีไม่ค่อยกินไม่ค่อยจับ
อ่าอันนั้นไม่ดี ใช่
จะบอกว่าไม่กินเลยก็ไม่ได้นะเผื่อมันมีตัวใช่ไหมแต่
ถ้าช่วงหัวน้ำขึ้น
ใช่
ดีหัวน้ำลงดี
ช่วงที่แบบ เข้ามาน้ำใหม่เข้าอ่ะที่เขาหนุนเข้ามาโอ้โหพี่ถ้าได้โอกาสนะถ้าไปเจอถูกจังหวะโอกาสสนุกเยอะนะคะบางคนบอกว่าไปไปที่นี่ไม่มีหมึกเลยไปที่นี่ไม่มีหมึกเลยพี่ได้ดูตารางน้ำอ๋อไม่อ่ะ
อ่า ไปถึงเลยเอาเอาเลิกสะดวกอย่างเดียวเลย
ไปถึง คลื่นแรงๆลมตีตีปึ้งปึ้งปึ้งพี่คะอย่าว่าแต่ปลาหมึกเลยคนยังเมาคลื่นเลย
คนยังไม่อยู่เลย
คนยังยืนแล้วแบบอืมอืมมันก็ต้องดูทุกอย่างนะตกปลาตกปลาหมึกมันสนุกตรงนี้แหละต่อให้ไปแล้วไม่ได้ตัวนะขอให้ได้ไปตี
เออ
เออพวกหนูก็เป็นอย่างนี้ขอให้ได้ไปตีนะคะอ่ะ ตัวโยนี่ตัวละยังไม่ได้บอกราคาเลย
อ่ะเดี๋ยวซูมซูมให้ดูก่อน
อ้าวสีไหนเลือกมาเลยหนึ่งสองสามสี่พูดง่ายๆนะคะว่าสีที่ควรมีถ้าเกิดคุณยังไม่แน่ใจเนี่ยแนะนำให้ติดไปสามสีนะคะ สีนี้
อืม
ชมพูไม่ชมพูก็ส้มนะคะไม่ชมพูก็ส้มแล้วก็สีนี้นะคะเป็นของต้องมีนะคะเป็นของต้องมีคือถ้าถามหนูหนูว่ามันถูกอ่ะสามตัวมันเพิ่งจะเท่าไหร่เองเพราะว่าตัวหนึ่งมันเพิ่งจะ
อ่า
เจ็ดสิบบาท
ฮะ
มีกิ๊กเสียงด้วย แล้วไม่ใช่
ทำอย่างนี้ได้ไง
แล้วไม่ใช่กิ๊กเสียงไก่กาเฮฮาปาจิงโกะ นะ กิ๊กเสียงแบบเป็นจังหวะได้นะตอนหนูจับโยตัวเจแปนมันก็เสียงเดียวกันนี่แหละ
แล้วอย่างนี้ยามาผมตัวสามร้อยผมจะขายใคร
อ้าวยามาก็ยามายามานั่นก็จะได้ไปอีกแบบนึงคือได้เรื่องเอ่อเรืองแสง ซึ่งอันนั้นอ่ะมันก็จะเป็น งานแบบเขาเรียกอะไร ต้องใจรัก
ไฮเอ็น อ่าอันนั้นคือชอบแล้ว
ถ้าเรา ถ้าเราถึงขั้นแบบพี่ผมเริ่มต้น แล้วเพื่อนแนะนำให้ซื้อยามาตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบ ลอกผมยังใช้ตัวละเก้าร้อยอยู่เลยพี่ เอ้ยมันก็ลำบากใจไปเอาเริ่มต้นไปก่อนนะคะอ่ะ
เออลองใส่ลองใส่หน่อย
โย กล่องอย่างเงี้ยมันดีตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อโทษทีเมื่อกี้หนูบอกไปหมด เออเนี่ยใส่อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรียงสีก่อนเดี๋ยวลืมหนึ่งสองสามมา นี่นะคะเวลาเราใส่เนี่ยเราก็จะวางเหยื่อลงไปแบบนี้ ก็คือให้หลังเหยื่อมันขึ้นเขาจะมีร่องอยู่ข้างในเอาไว้ล็อกเหยื่อ เนี่ย
อ่าเป็นระเบียบเรียบร้อย
ปิด
หยิบใช้สะดวก
สวยหรูดูดี
นะ
นะมีภาษาญี่ปุ่น มีภาษาญี่ปุ่นแต่ไม่ได้มาจากญี่ปุ่นนะราคานี้แต่ถ้าถามหนูหนูว่ามันก็ดีอ่ะมันโอเคแล้วแหละแหม แล้วก็ที่ห้อยนะคะถ้าใครอยากแบบหนูเริ่มตกปลาใหม่ๆเมื่อก่อนอ่ะเวลาไปทะเลอ่ะงบน้อยไม่มีกระเป๋า นะก็หาซื้อไอ้ห่วงคล้องอย่างเงี้ยแหละ
นี่ไอตัวนี้ครับตามร้านยี่สิบบาท
เออ อันนี้สิบบาทอันละสิบบาทอย่างเงี้ยอันใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ห้อยตูดเลยค่ะพี่นะ
อ่า
ง่ายๆมัน adapt ได้หมดคนตกปลามันต้อง adapt นะคะอ๋อเมื่อกี้หนูบอกผิดมันมีทั้งหมดห้าช่องข้างๆนี้เป็นช่องเล็กเอาไว้เก็บพวกกิฟได้กิฟซอง อ่าเวลาไปตกพวกนี้แนะนำนิดนึงนะคะควรมี spare เลยคือกิฟซองอ่า shock lead ใส่ซองอ่ะแปะไว้ก็ได้แปะสกอตเทปไว้ก็ได้เอาไว้ใช้นะไม่ต้องไปเป๊ะขนาดนั้นหนูแปะสกอตเทปไว้บนเนี้ยวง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 ไว้แล้วก็
อ่า แล้วห้าเมตรเผื่อไว้เฉย
เออ เผื่อบางทีเราตีไปแล้วมันสายมันไปพันนู่นพันนี่ขาดอืม
พันหินติดองติดหินขาดแล้วก็มีใช้ต่อ
อ่า กระเป๋าเก็บโยใบละร้อยยี่สิบ เวลาใช้ก็ลักษณะเดียวกันค่ะต่อให้ ถึงบอกว่าถ้าเกิดคุณจะใช้เป็นเหยื่อปลอมเนี่ยคุณก็เกี่ยวอย่างเงี้ยแหละเอาเบ็ดที่ตูดเกี่ยว
นี่
นี่
แล้วก็ดูเป็นแบบโอ้โหตัวสามร้อยห้าสิบขึ้นมาทันที
เอ
ครับ
หมึกหมึกได้ไม่ได้ไม่รู้หล่อไว้ก่อน
เออ
เป็นสายเอเซสซอรี่อะค่ะพี่นี่
ไม่เป็นไรสะพายไปแล้วเท่คือจบ
เออสะพายไปแล้วเท่จบนะคะอ่ะมา ถึงเวลาแล้วกับการปิด เคส เอ้ยเมื่อกี้ว่าจะพูดอันนี้ด้วย ไอ้กล่องเนี้ยเก็บเหยื่อยางได้ นี่
อืม
เมื่อกี้จะพูดแล้วติดลืมโม้เพลินนะใส่เหยื่อยางได้ก็อย่างที่บอกแหละใส่ปลายางก็ได้ด้านนึงจะใส่ปลายางก็ได้แต่ขอนิดนึงนะปลายางคุณน่ะ อย่าเอามารวมกัน
ใช่
ถ้ามันคนละ generation มันคนละวัยกัน มันจะกินกันเองนะคะอย่าเอามารวมกันนะคะเช่นแบบ แซดแมนก็แซดแมนไปเลยนะแบดโปก็แบดโปไปเลยแค่นั้นเองนะคะอย่าเอาแบดโปมารวมกับแซดแมนนะคะแซดแมนเป็นของที่เข้ากับใครไม่ได้นะคะเข้าได้เฉพาะตัวเองเท่านั้น หัวจงหัวจิ๊กอย่างเงี้ยเราก็ใส่ได้นะมันก็จะง่ายตรงนี้ค่ะเนี่ยเวลาหนูไปพวกเนี้ยบางทีเราไม่อยากติดไปเยอะเราก็เก็บอย่างเงี้ยไปกล่องนึงเลือกเหยื่อไปเลย
เลือกจากบ้านไปเลยครับ
เออ
ด้านหนึ่งปลาก็ได้ ด้านหนึ่งปลาหมึกอย่างเงี้ยครับ ไปถึงแล้วก็สบายๆ
อืม
พกกล่องเดียวพอ
เที่ยวทั่วไทย
อ่า
เออไป <laughs> ไปได้เวลาส่งของรอบเที่ยงแล้ว โอเคอย่าลืมนะคะไม่ว่าจะจุ้งเล็กหรือจุ้งใหญ่ ดูที่เวทคันเราถ้าคันเราแปดสิบเจ็ด สิบหก สิบสอง แปดสิบเจ็ดเนี่ยให้เล่นตัวเล็กนะคะตัวละร้อยสิบบาทแต่ถ้าเวทคันเรา แปดสิบเจ็ด สิบ ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบห้า สิบสอง สามสิบ เล่นตัวใหญ่ร้อยยี่สิบบาทนะ เบอร์ก็ตามนี้เดี๋ยวหนูลงเบอร์ให้ดูอีกทีนึงไม่เป็นไรคลิปเราดู
อ่า ดู
ดูดูวนลูปได้นะดูหลายๆรอบแล้วจดใส่กระดาษไปเลยรายการ
นี่ เบ็ดหนานะ เบ็ดใหญ่ใช้ได้
อุ้ย
ตัวนี้เล่นเก๋าได้เลยนะครับหายห่วง
เล่นเก่าไม่หักนะ
หายห่วง
เออหายห่วงนะคะพี่เวลาปาล์มกัดก็ลงนี่เลยซัดตึบมา
อยู่เลย
ยังไงก็อยู่ก่อนที่เหยื่อจะขาดถ้าซัดตึบไปยังไงก็อยู่นะคะมันไม่ใช่เหยื่อกุ้งยางที่เขาไม่ได้บากล่องมาให้
คือไอ้พวกตัวที่มันเป็นของจีนข้างในมันจะเป็นยางนะครับ
ใช่
มันไม่ใช่เป็นผ้าเป็น
มันจะเป็น มันจะเป็นยางแล้วมันไม่มี
เอ บีเอส อย่างนี้นะครับ
เอ บี เอส ตรงนี้ไง
มันขาดไง
มันขาดใช่กัดทีเดียวก็ขาดแล้วนั่นน่ะแต่ถามว่านี้มีโอกาสขาดไหมมันก็มีนะถ้าเจอแบบ
อ่า
เจอแบบ ไม่ได้เขางับตรงเนี้ยแล้วเราไปกระตุกอย่างเงี้ยแรงๆอ่ะมันก็อาจจะมีโอกาสนะแต่ถ้าถามหนูว่าอย่างหนูอ่ะใช้มาประมาณ
แล้วเราวัดพอดีอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยตัวหนึ่งนี่ล่อปลาไปสิบแปดสิบเก้าตัวกับยี่สิบตัวได้แล้วอ่ะเนี่ย เอ บี เอส เข้ามาถึงหางเลยตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยเยื่อ เอ บี เอส อ่ะเข้ามาถึงหางเลย ของแท้มันดีตรงนี้แหละปกติเราซื้อแค่หัวจิ๊กอย่างเดียวอ่ะ ก็ร้อยหนึ่งแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้หัวจิ๊กก็หัวละร้อยแล้วนะเดี๋ยวนี้
จิ๊กก็หัวละร้อยแล้วนะคะพี่ตกปลาเก๋านะเพราะฉะนั้นติดกล่องไว้ได้ใช้แน่นอนอ่าครีมร้อยสี่สิบโอ้โหนี่มันเป็นวันนี้มันเป็นวันเทกระจาดยังไงเนี่ย นี่จัดของโปรตลอดเลยเนี่ย ชุดละร้อยสี่สิบนะคะสีดำนะคะนะสีใหม่มันมีสีน้ำเงินกับสีแดงด้วยแต่เหลือไม่เยอะแต่หนูว่าสีดำก็สวยดีสำหรับบางคนนะคะถ้าอยากได้สีอื่นก็แจ้งมาได้น้ำเงินหรือแดงนะคะเดี๋ยวดูให้แต่ส่วนใหญ่ก็พอของใหม่มาลูกค้าก็จะจัดของใหม่กันอ่ะ ชุดคล้องปากปลานะคะ ร้อย แปดสิบบาทเออเนี่ยลืมแล้วพูดเยอะ
แปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทนะคะกระเป๋าโยไม่รวมโยนะจ๊ะกระเป๋าโยร้อยยี่สิบนะคะกล่องเก็บเหยื่อปลอม ร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็โยตัวละเจ็ดสิบบาทอ่ะปิดปิดงานกันที่โยแล้วกัน
แต่บอกเลยว่าสายหมึกควรจะมีนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย
สั่นสั่นสู้ สั่น
ดูดิ เสียงนี่แบบตัวแพงอายเลยครับ
เฮ้ยติดไปสักสามตัว ของเขามีตัวเดียวเรามีสามตัว ราคาเท่ากันไง
เอาไว้เลือกใช้ตามสถานการณ์ได้ด้วย
<laughs> ใช่ เอาไปเลือกใช้ได้เลย โอเค ไปแล้วนะคะ สั่งซื้อดูรายละเอียดอีกที ถ้าฟังไม่ได้ฟังซ้ำได้แล้วดูรายละเอียดอีกทีที่ด้านล่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ